เป็นห้องที่จะมาตรวจพร้อมกันนะว่าคนที่เช่าดูแลห้องเราได้ดีแค่ไหน
ผู้หญิงสาวสวยเซ็กซี่อยู่ห้องเป็นยังไง
เซ็กซี่เลยไม่
เซ็กซี่ด้วย
อะไรมึงไม่บอกกูตอนเขาเช่าล่ะเฮีย อุ้ยเฮียมีขี้ด้วยในส้วมไอ้สัส
สวัสดีครับ FC ทุกคนครับขอต้อนรับเข้าสู่channel เมาส์ ณัชชานะครับวันนี้ผมอยู่กับพี่นิกกี้นะครับ โหมึงไม่ได้กินข้าวเช้ามาเหรอพี่ชาย
นี่
นี่
ปกติห้ามกินนะเพราะว่าก้อยให้กินแต่อาหารแต่ว่าผมชอบแอบให้ ได้กินเนื้ออะไรล่ะ
นี่
ได้กินเนื้ออะไรล่ะคะ
ดูดูดิทุกคนดูดิ
ได้กินเนื้ออะไรล่ะคะอุ้ย
ดู ความดิ้นของมันนี่เคยได้กินเนื้อที่มันน่าอร่อยขนาดนี้ไหม
ขอมือ
ปกติแม่ก้อยไม่ให้กินนะเนี่ย
ผ อมลงเยอะแล้ว
เนื้อย่างซีอิ๊วไปโอ้ยมันกัดนิ้วกู
อุ้ย
มันกัดนิ้วกู
มาเดี๋ยวลงรับทีมงานก่อน
คือจริงๆอ่ะวันนี้ผมมาห้องพี่นิกกี้คือจริงๆเราจะมาขายห้องที่คอนโด ไม่ได้ขายห้องนี้นะ
ห้องนี้ก็อยากขายหมดเลยไหมล่ะ
มึงก็ซื้อบ้านแล้วนี่มึงก็ขายไปเถอะ
เศรษฐกิจไม่ดีอะตอนนี้แย่ราคาตกตอนนี้ราคาตกหมดเลยอะ
คือจริงๆอ่ะคอนโดเรามี2ห้องก็คือนิกกี้เขามีห้องข้างบนใช่ไหมแต่ว่าห้องข้างล่างอ่ะมันเป็นห้องนอนห้องเดียวแล้วผมซื้อกับนิกกี้ใช่ไหม
20,000 18,000 16,000 12,000ถูกสุดคือ 12,000ถ้าแบบห้องกูปล่อยเช่ากัน 39,000 40,000
ใช่ก็ถือว่าราคามันก็ลงอ่ะทั้งบ้านทั้งคอนโดอ่ะราคามันลงหมดเลย
เดี๋ยวจะพาไปดูแบบพร้อมกันกับ FC เลยเพราะว่าตั้งแต่คนที่เช่าอ่ะเขาเพิ่งออกหลังจากนั้นมาเราก็ยังไม่ได้ไปดูห้องเลยเดี๋ยวไปเอาบัตรที่เขาทิ้งไว้ให้แล้วก็ขึ้นไปดู
ขึ้นไปดูแบบเข้าไปดูเลยเรายังไม่ได้ตรวจเช็คห้องนะ
คนเช่าอ่ะกูไม่เห็นหน้าเลยมึงเห็นหน้าปะ
เห็นหน้า
ผู้หญิงผู้ชายผู้ชาย
ผู้หญิง
สวยไหม
น่ารักดีนะ
เหรอไม่เคยเห็นเลย
น่ารักดี เดี๋ยวไปดูต่อช่องพี่นิกกี้ด้วยแล้วก็ดูต่อช่องผมด้วยนะครับเดี๋ยวจะลงไป
เดี๋ยวรับทีมงานก่อน
รับทีมงานก่อนแล้วก็ไปห้องข้างล่างครับ
รับตากล้องก่อน เอาไอ้เหี้ยระเบิดรองเท้ากูแล้วต้องซื้อแล้วนี่
เรียบร้อย
เอาระเบิดแล้วอะฝากขายหน่อยสิซื้อมาสั่งมาผิดไซส์ด้วยไอ้เหี้ยสั่งมาแล้วใส่ไม่ได้อะ
กี่บาทอันนี้
9,000 10,000อะไรอย่างงี้ป่ะ
ยังมีป้ายอยู่เลยนะ
ก็กูไม่เคยใส่มือนึงใครอยากได้สมบัติของผมนะครับเดี๋ยวขึ้นอินสตาแกรมให้เดี๋ยวจะโพสต์ขายละมีเยอะมากไอ้พวกซื้อมาแล้วไม่ได้ใช้อ่ะแต่เสื้อสวยนะเสื้อสวยแลกกับพุทธบาลองแมสเซนเนอร์เฮ้ย เอาป่ะ ไอเอิญเงียบเหอะไอ้เหี้ย พูดแต่ละอย่างไม่เคยเข้าหูกูเลย อันนี้คือห้องที่ผมอยู่ปัจจุบันนะครับมันจะมี2ห้องนอน1ห้องเมื่อก่อนตรงนี้เป็นห้องเมาส์
ใช่
กับห้องผมตอนนี้ผมซื้อต่อแล้วคือเอางี้เดี๋ยว FC จะงงคือเมื่อก่อนเราผ่อน2ห้องคือห้องข้างล่างก็ผ่อนห้องข้างบนก็ผ่อนแล้วทีนี้เมาส์เนี่ยเขาก็ย้ายออกไปจากที่นี่นานแล้วแล้วเขาก็ต้องมาผ่อนคอนโดทุกเดือน
ครับ ใช่
ผมก็เลยรู้สึกว่าที่เขาผ่อนอ่ะสงสารเขาเพราะเขาไม่ได้อยู่ก็เลยขอซื้อต่อเขาแล้วก็เอาเงินที่เขาได้เนี่ยไปปิดห้องข้างล่าง
ใช่
จะได้ไม่ต้องเป็นหนี้
เราก็ปล่อยเช่าห้องข้างล่างได้ ในระหว่างที่ปล่อยเช่าก็ปล่อยขายด้วยซึ่งตอนนี้ไม่มีคนเช่าแล้วเราก็ต้องปล่อยขาย
เนี่ย ผม แม่อยู่ไหนแม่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 
โทร โทรศัพท์แม่รุ่นเก่าเลยเฮีย
นี่ทีเด็ดผมน้องไข่น้องไข่ทีเด็ดผมเลย
นี่คือไข่เหรอ
คุณก็ได้ไอ้ก็ได้แล้วแต่อารมณ์วันนี้อารมณ์ดีก็คือน้องไข่นี่น้องไข่นี่ได้มาจากวัดที่นครศรีธรรมราช เจอหลวงพ่ออะไรเงี้ยแล้วขอเนี่ยได้เกือบทุกอย่างนะล่าสุดเนี่ยที่ขอแล้วเห็นผลชัดเลยก็คือน้องก้อยบัตรประชาชนบัตรเครดิต เขาหายนะ ไหว้ไข่อีกวันหนึ่งเจอเลยเรื่องจริง
หายนี่คือหาย
หายคือหาไม่เจอเป็นอาทิตย์อะ
แล้วเจอที่ไหน
ใครไม่รู้อยู่ดีก็บอกว่าเจอบัตรประชาชนกับบัตรเครดิตน้องก้อยพร้อมกันเลย
เฮ้ย
แล้วเอามาให้นี่น้องไข่นี่น้องไข่
โอ้โห
นี่น้องไข่แต่ว่าหลังๆนี่ งานพ่อเบาไปเยอะนะน้องไข่นะผมขออะไรได้ก็จะเอาไก่มาให้เขาคนซื้อเท่าไหร่ห้องนี้2ห้องนอนอยู่ตรงปากซอยทองหล่อ
เนี่ย ให้ลองตีดูชั้นพิเศษด้วยอ่ะ
อยากรู้ว่าลองตีราคาแบบไม่ต้องเข้าข้างอ่ะ
มี built-in มีอะไรพร้อม
คนทั่วไปมี wallpaper built-in พร้อม
10 ล้านขึ้นนะเฮ้ย
โห10 ล้านขึ้นเอาเลขบัญชีมาเลยเดี๋ยวโอนตังค์ให้เลย
ไอเอิญมันพูดเข้าหัวเขาเนี่ย
เอิญคิดว่า10 ล้านขึ้น7 ล้านผมขาย FC เลย
นี่
7 ล้านผมขายเลย7 ล้านให้ทุกอย่างยกเว้นตุ๊กตาให้ทุกอย่างไอ้พวกทีวีอะไรเงี้ยให้หมด
ทีวีตู้เย็นอะไรเอาไปให้หมดเลย
ให้หมดเลยยกเว้นพวกแบบบิกกับคอโซฟาเน่าละให้เลย
เอาไปให้หมด
โอเคเดี๋ยวจะพาไปดูห้องข้างล่างนะครับที่เราจะขาย
ไป
แม่มาหาวันนี้มาเอากระเป๋าแม่มาเอากระเป๋า เอากระเป๋าให้แม่วันแม่มีอะไรให้แม่มั่งอยู่นี่
มันแม่เหรอเดี๋ยวให้ตังค์แม่ทำคลิปเซอร์ไพรส์ให้เงินแม่ดีกว่า
ให้เงินกูก่อนได้ไหมที่ค้างกู
<laughs>
ได้ปะ กูเข้ายังไงชั้น 14
นี่มันชั้น 9นิกกี้
เอ้าแล้วกูมาแล้ว
มึงกดชั้น 9ทำไมอะ
เอาไอ้เหี้ยหลอนแล้วกู
ชั้น14นะครับอยู่ชั้น14ห้องมุมเหมือนกัน
ห้องมุมเหมือนกันเมื่อก่อนชอบได้แต่ห้องมุมแต่อะไรไม่รู้แต่จริงๆชอบมากนะคอนโดเนี่ยผมมาอยู่ตั้งแต่ 2-3 ห้องแรกมั้งตั้งแต่เขายังไม่เสร็จ้อะผมมาอยู่โคตรชอบเลย
โอ ห้องเนี้ยคือเราซื้อตั้งแต่แบบโครงการยังแบบเพิ่งขึ้นแค่แบบก่อสร้างอยู่เลยอะยังก่อสร้างอยู่เลย
เป็นความฝันเลยนะสมัยก่อนแบบออกมาจากบ้านที่ไม่มีพ่อแม่แล้วย้ายมาอยู่คอนโดเองอะ
หลังจากที่คุณซื้อคอนโดแล้วเนี่ยคุณได้กลับไปนอนบ้านบ้างไหม
ไม่เลย
ไม่เลยสักวันเดียว
ไม่ได้กลับมานอนบ้านเป็น10 ปีแล้ว
อยากลองรสชาติเดิมๆไหม
ไม่อะ
feel เดิมๆอะไรเงี้ย
ไม่อะ
ไม่เอาเลยเหรอ
กูหลุดมาแล้วอะ
เขาส่งมาทางไลน์อยู่ป่ะ
ห้องนี้นะครับเราขายนะครับทำไมสีมันแปลกๆวะไอ้เหี้ยเมาส์เขาต้องไปซ่อมไอ้นี่ให้เราปะเมาส์ไม้มันแปลกๆวะซ่อมยังไม่ดีเลยอะ
นี่ครับ นิกกี้มันกดเลข
เม
ยังไงวะ
าส์เขาต้องมาซ่อมไม้ให้เราปะ
นิกกี้ มันกดเลขยังไงวะ
ไอ้เมาส์เขาต้องซ่อมไม้ให้เราเปล่า
เดี๋ยว เอาสักเรื่องนึงก่อน
ไม่ใช่มึงดูไม้ก่อนสิฮะ ไอ้เหี้ย
ไม่เป็นไรเฮ้ย
เรา
กดเลขยังไงวะนิกกี้
เอาไอ้เหี้ยกูจะรู้เหรอกูไม่เคยมาลงมาดูเลย
เนี่ยมันกดไม่ได้เหรอ
ไหนดิ
อ๋อ ไง
เอาละครับเดี๋ยวจะพาไปดูนะครับห้องที่จะมาขาย FC นะครับเป็นห้องที่ปล่อยเช่ามา3 ปีนะครับแล้วยังไม่ได้มาตรวจ เอาล็อกอีก มัวแต่พูดกู
โอ้ยเหี้ย
เอาพูดให้เสร็จเลยเป็นห้องที่จะมาตรวจพร้อมกันนะว่าคนที่เช่าดูแลห้องเราได้ดีแค่ไหน
ผู้หญิงสาวสวยเซ็กซี่อยู่ห้องเป็นยังไง
เซ็กซี่เลยไม่
เซ็กซี่ด้วย
อะไรมึงไม่บอกกูตอนเขาเช่าล่ะไอ้เหี้ย อ๋อ รองเท้านะถอดรองเท้าก่อนนะ นี่ห้องเราไม่มีที่อะไรเลยเนี่ย
คือจริงๆก็คือห้องเปล่าๆเลยนะคือแบบไม่ได้มีอะไรเลยนะ
เป็นคอนโดห้องแรกในชีวิตของผมเลยนะครับผมชอบมากนะจริงๆห้องนี้แม่งชอบมากเลยรักมากนะ
จริงๆเรื่องราวกับห้องนี้นี่คือแบบมีเยอะมากนะ
เยอะมากสมัยก่อนเนี่ยนะครับผมต้องนอนตรงนี้เป็นปีอ่ะผมนอนตรงนี้แล้วไอ้เมาส์นอนในห้องกับสปอย
สลับกันนะต้องสลับกันนะ
สลับกันสลับกันนะถ้าเกิดแบบว่ามีสาวอ่ะถ้าผมมีสาวไอ้เมาส์ออกข้างนอกนอนตรงนี้ผมเข้าไปข้างใน
เคยพยายามซื้อเตียงแบบเตียงเป่าลมอะจำได้ไหม
เคย
เอามาตั้งตรงนี้นะ
ตรงนี้เลย
แล้วก็มีเพื่อนๆมาอยู่กัน 5-6 คนแล้วก็นอนอัดกันอะ
เปิดตอนนั้นซื้อผ่อนแบงค์เดือน 13,000 14,000เองนะ
ประมาณนั้นประมาณนั้น
ผ่อนอ่ะปล่อยเช่าก็ได้ราคาประมาณนี้แหละแต่ว่าเขาเพิ่งออกไงแต่ว่าอยากขายแล้วล่ะเพราะว่าบ้านอ่ะตอนนี้ติดหนี้แบงค์อยู่เยอะเลยแล้วก็ต้องผ่อนแพงไง
ซื้อไปแล้วก็ปล่อยเช่าราคาเช่าก็จะเอามาผ่อนได้อยู่แล้วเป็นสมบัติ
ก็เมื่อก่อนผมผ่อนฟรี3 ปีอ่ะพอเขาโอนค่าเช่ามาผมก็ไปจ่ายค่าผ่อนเดี๋ยวพาดูครับ1ห้องนอน1ห้องน้ำ <laughs> สมัยก่อนเนี่ยจะมีคนเช่าห้องผมเป็นเด็กนะเป็นเด็กนักศึกษานะเช่าห้องผมใช่ป่ะแล้วมาขอดูห้องอ่ะพอเขามาดูห้องแล้วผัวเขาเห็นว่าเป็นผมอ่ะเขาไม่เช่านะ
เหรอ
สมัยก่อนมึงจำได้ป่ะเอามึงไม่รู้อ่ะ
คือ เห็นหน้ามึงแล้วแบบไว้ใจไม่ได้ไอ้นี่
ไม่ได้เช่าคนอื่นสวยๆอ่ะสวยๆมาสมมติแบบว่าเขาได้คอนแทคมาพอเขาพาผัวมาพอเขาจะเช่านะแต่เขาให้ผัวมาดูด้วยพอเห็นผมอ่ะเขาให้เมียเขาไปอยู่ที่อื่นนะ
เดี๋ยวมึงวางกล้องแน่ๆฮะ
อะไรของมึงอ่ะ พูดไปเรื่อย
<laughs>
ขยันพูด
พูดไปก่อนห้องมันเล็กไม่มีอะไรจะรีวิวพูดไปก่อนให้ฟุตมันพอ ไอ้เหี้ยมึงจะรีวิวอะไรนักหนาห้องแค่เนี้ย
พูด ขยันพูดตั้งกล้องไอ้เหี้ย
ยังใหม่อยู่นะยังใหม่อยู่เห็นไหมเขาอยู่แบบสะอาดสะอ้านนะ
ก็ เริ่มเก่าแล้วล่ะกูว่า
ก็ใหม่นะ
ไม่เหรอ
คือจริงๆเราห้องนี้มันก็ประมาณ10 ปีหน่อยๆละ
เดี๋ยวเล่าอะไรให้ฟังเดี๋ยวเล่าให้ FC ฟังมีอยู่วันนึงไลน์กรุ๊ปคอนโดเขาเด้งได้ยินเสียงสัญญาณไฟไหม้เตือนที่คอนโด
โอ้
ผมก็ดูก็ไม่ได้คิดอะไร
ฮือกันใหญ่เลย
คือกันใหญ่เลยเขาตกใจทั้งคอนโดเลยคนในคอนโดพิมพ์มาชั้นไหนชั้น
ทาน
14กูอยู่22กูสบายไปกูไม่ได้อยู่14กูก็นอนเลยนอนสบายใจไม่ได้คิดอะไรปุ๊บตอนเช้านิติคอนโดโทรมาคุณนิกกี้ใช่ไหมคะผมก็ด้วยความโมโหนะง่วงนอนเมื่อก่อนชอบจอดรถผิดระเบียบอะไรเงี้ยผมก็จะบอก
มึงโทรมาเรื่องรถกูอีกแล้ว
ผมบอกว่าเดี๋ยวผมตื่นผมไปเลื่อนรถให้ครับ
เฮ้ยรู้เลย
แค่นี้นะครับเขาบอกว่าไม่ใช่ค่ะห้องคุณนิกกี้ไฟไหม้ห้องคุณนิกกี้ไฟไหม้ ไอ้เหี้ยอยู่ชั้น22ไม่เห็นไหม้เลยลืมไปมีห้องชั้น14อีกห้องนึงลงลิฟต์มาโอ้โหไอ้สัตว์ควันออกจากห้องเนี่ยควันออกปุ๊บพอมาเปิดไอ้สัตว์ล็อก
ไม่แต่จริงๆเขาอยู่นะเขานอนลมควันอยู่นะ
เขาเมา
เขาเมาไม่รู้เรื่องนอนลมควันเลย
ก็คือควันมันออกควันมันออกคือเขาเปิดแก๊สไว้เปิดแก๊สไฟฟ้าแล้วคุณจะพูดแล้วคนจะมาเช่าห้องผมไหมเนี่ย
ไม่เขาซ่อม
ซ่อมหมดแล้วซ่อมหมดแล้วเขา
หมดแล้ว นี่ซ่อมแล้วเลยเฮียดำปีเลยสัส
ไม่ใช่ คือให้รู้ว่าปลอดภัยจริงๆไม่ใช่ที่นี่ดีจริงๆปลอดภัยจริงๆปลอดภัยจริงๆคือเขาเปิดแก๊สไว้แต่เขาไม่ได้ปิด
ปลอดภัยปลอดภัย มีที่ดูดแก๊ส
เขาไม่ได้ปิดแก๊สแล้วเขาก็ออกไปเที่ยวเหมือนเขาเมาตอนเช้ามาเขากลับมานอนไม่รู้เรื่อง
ได้ นอนไม่รู้เรื่องไง
ควันมันก็ออกควันมันก็ออกไฟมันก็ร้อง
ใช่
ปุ๊บทีนี้เข้าไม่ได้เขาล็อกประตูจำได้ว่าคนต้องมาถีบ
ถีบจนไอ้ล็อกพังเลยอะ
จนประตูหลุด ถีบจนล็อกพังอ่ะพอถีบจนล็อกพังปุ๊บคนที่เช่าก็เดินมาง่วงอ๋อลืมปิดแก๊สเหรอคะโอเคค่ะเดี๋ยวตื่นเดี๋ยวคุยกันนะคะปิดแก๊สกลับไปนอนต่อ
ชิลมาก
ชิลมาก แล้วมึงได้คุยไหมตอนนั้นว่าเขาซ่อมเอ้ยเหี้ยสีไม่เท่ากัน
ซ่อมแล้วซ่อมแล้วซ่อมแล้ว
นี่มึงได้เช็คไหมเนี่ยตอนเขาออกจากห้องน่ะ
ก็มาเช็คพร้อมมึงนี่แหละ ก็บอกแล้วว่าเร็วๆไง มาเช็คพร้อมมึงเลยไอ้ตรงเนี้ยคือเราติดวอลเปเปอร์ไปแค่ครึ่งเดียวนั้น
ไม่กูจำได้กูติดหมดแล้ว
ติดหมดแล้วแต่ว่า
ไฟไหม้
ไฟไหม้ อ๋อก็นี่ไงไม่ต้องเสียเวลาไปลอกใครที่มาซื้อมาเช่าอยู่อยากจะติดวอลเปเปอร์สวยๆตามสไตล์ตัวเองก็ติดไปเลยไงไม่ต้องลอกออก
ดูในตู้เย็นที่เขามีอะไรบ้างเอางี้อ่ะทายกันคิดว่ามีขวดน้ำไหม
กูว่า
ใครใกล้เคียงกว่า
มี1,000
ใครใกล้เคียงกว่ากี่ขวด
ขวดหนึ่ง
กลัวไม่มี
เฮ้ย
1,000นะ
เอาดิ
โอ้เฮีย2 ขวด
หุยไอ้ กูได้แล้ว1,000
ได้กินไหม
กินเฮียเนี่ยมีแมงมีแมลงด้วย
โห มันอับเหรอทำไมอับอ่ะ กูบอกให้มึงมาตรวจห้องก่อนเมาไม่มาตรวจห้องวะ
อ้าว
หนักเลยอ่ะ ทำไมกินหนักทำไมกินขนาดนี้ ไม่เป็นไรเดี๋ยวผม
ไอ้เหี้ยเจ็บซี่โครงเลย
อันนี้เดี๋ยวผมจ้างคนมาทำความสะอาดทีนึงจ้างคนมาทำความสะอาดให้
โอเค เชี่ยแล้วเนี่ย
FC ก่อนอันนี้คือก็คือมันเรียวๆเลย
ไม่คือไม่ใช่ว่าเขา
โอ้โห กินเหี้ยมาก
ไม่ใช่ว่าเขาสกปรกหรอกแต่คือ
ใช่กินเหี้ยจริง
มันไม่คืออะไรคือมันอับแบบนี้อยู่แล้วเหรอ
มันต้องเปิดไว้ ถ้าสมมติล้างต้องเปิดทิ้งไว้
ไม่ใช่เดี๋ยวผมจ้างแม่บ้านมาทำความสะอาดทีนึง
จ้างมาทีเดียวเลย
โอ้ยเหี้ย
ไอ้เหี้ยกูจะอ้วก
โอ้ยเหี้ยมีขี้ด้วยในส้วมไอ้สัตว์เอ้ย เอ็มไปดูดิ
คุยเหรอ
จริง
ใช่ปะเนี่ย
มีขี้ด้วยเอ็มไปดูดิ
ใช่ปะเนี่ย
เหี้ยไปดูดิ
มึงบ้าปะเนี่ย
เอาไปดูดิกล้องไปดูดิจันกล้องไปดู
ไอ้เหี้ยเสือกเป็นกล้องกูด้วยไอ้สัส
กล้องกูด้วยไปดูเลย
ใช่ป่ะพี่เบนซ์ใช่ขี้เหรอ
มาทำไปขี้
ไม่ใช่ขี้นะแมงสาบเมื่อกี้ไม่มันก็ไม่ได้มีอะไรเสียนี่
แต่มัน ไม่มีอะไรเดี๋ยวเอาให้แม่บ้านทำความสะอาด
ก็ถือว่าเขาอยู่โอเคมากแล้วนะดูห้องนอน
ดีไหม แต่ถือว่าโอ้โหคนที่เช่าอ่ะอยู่ดีมาก
อยู่ดีกว่ากูอยู่อ่ะ
ห้องสะอาดมากครับ
เพราะว่าเขาอยู่อ่ะแล้วเขาก็ขออยู่ต่อมาอีก2 ปีครึ่งเพราะว่าเขาอยู่แล้วเขาแบบว่าค่อนข้างโอเคอะไรอย่างเงี้ย
ดีมาก เขาดีมากดูแลดีมากน่ารักมาก ใหม่แล้ววิวดีด้วยครับวิวทองหล่อเห็นป่ะ
เห็นไหมวิวทะเลเขาเรียกว่าอะไรทะเลสาบวิวทะเลสาบ
น่าจะสาไปเป็นคลองแหละ
หัว ฮวงจุ้ยดีเฮ้ยถ้ามองไปแล้วเห็นน้ำฮวงจุ้ยดีนะ
นี่ เมื่อก่อนเนี่ยสาเหตุที่ซื้อห้องนี้เนี่ยเพราะว่าเมื่อก่อนผมเที่ยวผับตรงนี้วิบอยู่ตรงนี้แล้วก็ที่ซื้อตรงนี้เนี่ยเพราะว่าเดินไปถึงวิบเลย
คือจริงๆสาเหตุหลักเลยจริงๆนะตอนนั้นนะคือเด็กนะอายุเท่าไหร่เอง19 20เองตอนนั้นที่ซื้อ
ไกลนี่ใกล้ใกล้วิบเลยเนี่ย
วิบเสร็จเดินมาเช้า
วิบเช้าก็ตรงนี้เลยอ่ะนี่วิวทองหล่อนะ
จริงๆมันก็ไม่ได้เล็กนะคือถ้าแบบว่าอยู่กันคนหนึ่งสองคนนะโอเคนะเพราะว่าแต่ก่อนที่เราอยู่ก็เนี่ยสมมติว่าเราติดทีวีตรงนี้ใช่ไหมนอนดูทีวีตรงเนี้ยเฮ้ยโอเคนะ
อยู่สองคนสบายอ่ะ เนี่ยแอร์เปิดได้
นอนดูเล่นเกม
แอร์เปิดได้เนี่ยผมอยู่ตรงเนี้ยเมื่อก่อนอะเล่นเกมเพย์
เนี่ยนอนเล่นเกมเพลย์กับนิกกี้เนี่ยอย่างนี้เลย
ให้ถ่ายใต้เตียงมีอะไรไหม
ใต้เตียง
ไอ้เหี้ยเผื่อมีเกงใน
อันนี้คือคนเช่าเป็นผู้หญิงเช่ามา2 ปีผมไม่เคยเห็นหน้าเขานะครับโทษนะครับก็ไม่เป็นไรเพราะคนดูก็ไม่รู้แล้วเขาคือใครผมก็ไม่เคยเห็นหน้าเขามาดูไหมว่าใต้เตียงมีอะไรแค่ซีว่ามีอะไรบ้าง
ใช่ใช่ ชิ้น 1,000 เมื่อกี้กูได้1,000แล้วนะ เดี๋ยวนี้ขนจมูกไม่ดึงไม่
นะ
ซูมซูมซูม
มึงนะโทษนะโทษนะโทรมาขอร้องกูนะเพราะว่ารายการติดต่อเขาไปออกคู่ผมแต่ผมไม่ไปเขาก็ไม่ได้งานโทรมาขอร้องนิกกี้ไปออกรายการหน่อยนะ
กล้องชัดแล้วซูม
นะมาออกรายการกับกูหน่อย กูทำเพื่อมึงกี่อันเมาเมื่อวานงานทีวีทันเดอร์กูก็พามึงไป แต่พอมึงได้เงินมึงคิดว่าช่องมึงมาแล้วมาแซวให้กล้องมาซูมขนจมูกกูมาบอกกูว่านิกกี้บ้านใหม่อย่าลืมแต่งให้กูห้องนึงนะ
เห็นหรือเปล่า
ขอร้องกูวันที่อยากได้รถไม่มีเงินนะกูยืมก่อนนะกูมีเงินกูจะคืนมึงนะ ฮะเอานาฬิกามาให้กูของเงินกูไป550,000นี่ราคาตลาดเลยกูเอาไปเช็คพ่อค้ารับซื้อ280,000ครับฮะวันนี้มึงมาเล่นอย่างนี้กับกูแล้วไอ้เมาออนไลน์อย่างนี้ติดหยาบครับไปออกรายการทีวีไปแซวนมใหญ่ไหมนมใหญ่ไหม คือพอตัวแล้วจะพูดเฮียอะไรก็ได้แล้วตอนนี้เมา ไอ้เฮียหนักแล้วลืมตัวไอ้บอยไอ้เมา
แล้ว
นี่สองคน
เหลือสองคนทุกตัว
แต่อีกคนนึงยังดีชื่อก้อยอะไรยังดี
ข้างใต้ข้างใต้
เคยเอาขนจมูกออกอ่ะอีกวันหนึ่งไม่สบายเลยเป็นไข้หวัดใหญ่ไปเอาขนจมูกออกหมดที่ร้านเมเปิลอ่ะ
วู้
ไอ้ร้านเมเปิลที่เขามีปัญหาเรื่องโกงกันนะร้าน ไปเอาออกใช่ไหม
อ๋อดึงออกเลย
ดอกออกปุ๊บมันไม่มีภูมิไงปกติมันก็ไปกรองพวกฝุ่นอะไรเงี้ย
เออใช่ขนจมูกมันกรองฝุ่นนะ
พูดซ้ำเหมือนกับที่กูพูดเด้
<laughs> มีไหม
ไม่มีว่ะ
ไม่มีเลยเหรอ
1 2 3มี
เฮ้ยเหี้ยมีอะไรมีอะไรสัตว์
นี่ไง นี่ไงสองถุงยาง
เฮ้ย
ใช่ป่ะ
ใช่ป่ะใช่ป่ะ
ใช่เปล่าหยิบไปดิ
ไอ้เหี้ยรสสตรอเบอรี่ด้วยสัตว์
ใช่ป่ะของเขาหรือของกู เฮ้ยถุงยางญี่ปุ่น
เดี๋ยวดิ ใช่ไอ้นี่ไอ้ลอตเชอร์ไอ้สัตว์ ถุงยางเหี้ยยี่ห้อลอตเชอร์
โอ้แสดงว่าแดกอาหารบนเตียง นอนแดกอาหารบนเตียง
แล้วมึงออกไปอย่างนี้แล้วต่อไปใครจะกล้าเช่าห้องมึงล่ะ
ก็ไม่มีใครรู้ไง
ฮะ
เขาก็ไม่รู้ว่าใครเช่าห้องเราไงเมา
มันไม่พูดถึงคนดูไงเผื่ออยากมาเช่าห้องมึงแล้วมึงมาเช็คห้องเช็คใต้เตียงนี่แหละ
ไม่ใช่ครับก็คือไปเช่าได้ครับเราก็ไม่ได้เปิดเผยไงครับ เอาไง ไม่ต้องเช่าไม่ต้องซื้อ ไม่ขายอ่ะ
ขาย
ไม่ใช่นี่คือมาเช็คพร้อมกันแล้วก็มาเช็คเรียวๆพร้อมกับ FC ถ้าใครมาเช่าอะไรเงี้ยเราก็ยินดีปล่อยเช่าหรือใครจะซื้ออะไรเงี้ยเราก็ยินดี
ใช่ อุ้ย
อุ้ยอะไรนะกองหลุยกองหลุยไอ้สัตว์ใช่ไหม
เฮ้ย
เฮ้ยเขาลืมกระเป๋าอะกระเป๋าหลุย
ไอ้เชี่ยลืมกระเป๋าไอ้สัตว์ไอ้เชี่ยนี่ของจริงนะเนี่ย
เขาลืมกระเป๋าหลุยอะ
ไอ้สัตว์ต้องโทรบอกแล้วเนี่ย
โทรบอกเขาเลยสดๆเลย
เดี๋ยว
สดๆเลยเขาลืมกระเป๋าหลุย
ไอ้เชี่ยลืมกระเป๋าหลุย
เป็นเรื่องแล้วโทรเลยโทรให้
เป็นเรื่องเลยไอ้สัตว์เดี๋ยว
FC ดูเลยนี่เรามีจรรยาบรรณ
ไอ้เชี่ยลืมจริงไอ้อันนี้ไม่ได้เตรียมนะอันนี้มันไม่ได้เตรียมนะ
ไม่ได้เตรียม คืนเขาอ่ะโทรไม่ติดแล้วอ่ะขาย
เดี๋ยวนะ
FC มีหลายอันนะมึงนะ ไอ้เมา
ก็คนที่มึงเคยคุยสมัยก่อนไง
ไม่ต้องพูดไอ้เหี้ย
ใช่คนนี้แหละนี่
โอ้ยสวยนะโทรดิ
ให้
อย่าเห็นรูปที่ไม่ได้สิไอ้เหี้ยเขาเห็นรูปยังไงล่ะโอ้ยสวยเลยโทรดิโทรดิ
เอาไหม
เย็น นิกกี้โบกี้เบอร์ดี้โบกี้ สวัสดีครับ คุณลืมกระเป๋าไว้ในห้องหรือเปล่าครับ กระเป๋าหลุยอะครับ อันนี้ของคุณปะครับหรือของผมครับ แกล้งครับแกล้ง แกล้งครับกระเป๋าเป็นกระเป๋าหลุย
แบน
แบนๆนะครับ เดี๋ยวเอาลงไปฝากที่รปภให้ครับ แล้วไม่เช่าห้องต่อแล้วเหรอครับ อ๋อยินดีด้วยครับเดี๋ยวเอากระเป๋าไปฝากให้ครับ ครับครับ
มีจรรยาบรรณ
เห็นไหมมีจรรยาบรรณ
เห็นไหมว่าเรามีจรร
มาเช่ามีจรรยาบรรณกระเป๋าหลุยเป็นหมื่นนะ
เฮ้ย เอา 3-4 หมื่นนะ
เวอร์เวอร์เหี้ยเวอร์เหี้ยพูดไปเรื่อย
ราคาช็อปไทยไง
ช็อปไทยช็อปอียิปต์ก็ไม่ถึงแล้วนะ
ราคาช็อปไทย
มาเช่าได้นะครับมาเช่าได้นะครับ ที่นี่นะครับ
ทำไมเนอร์อ่ะทำไมเนอร์อ่ะพี่ชาย
มาเช่า ได้นะครับ ที่นี่นะครับเจ้าของห้องมีจรรยาบรรณครับลืมกระเป๋าหลุยไว้นะครับเราไม่เก็บไว้เองนะครับเราเอามาคืนครับลืมอะไรบ้างดูดิ
คือคุณคิดดูว่า คือเขาลืมไว้อะพร้อมขายอะมีทุกอย่างอะ
เฮียแพงจริงว่ะฮ่องกง 16,800 ฮ่องกงอ่ะ 50,000 กว่า 60,000บล็อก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 เลยบล็อกเลย
เจ้าของมีจรรยาบรรณใครที่มาเช่ามาซื้อนะรับรองไม่มีตุกติกไม่มีโกง
มีจรรยาบรรณครับ คือ ไม่มีตุกติกไม่มีโกงแต่แค่อย่าทิ้งเศษถุงยางไว้เราจะเอาไปถ่าย YouTube เลยนะเนี่ย แต่ไม่เป็นไรนะอันนี้เราไม่ได้บอกชื่อไม่ได้บอกหน้าตาเขานะถือว่าเป็นแขกที่ดูแลห้องได้ดีมาก
ไป ครับ ทิ้งสมบัติไว้ให้ด้วย
กระเป๋าลุยไว้ให้ด้วยเฉพาะกระเป๋าเขาเช่าคอนโดได้ 3-4 เดือนนะน่ารักเลยคุณเบน
keep contact ไว้ keep contact ไว้เผื่อเขามาแบบ
มีแฟนแล้วอย่าเล่นลามกไอ้เมาไอ้เหี้ยรักแฟนส่งไม่กู น่ารักเลยไม่ให้ FC ดูเพราะว่านี่เป็นความลับลูกค้าได้ทีมงานดูสวยไหมชิดแจ่มเลย น่ารักเลยน่ารักเลยก็ห้องนี้นะครับ 31.5 ตารางเมตรมั้ง1ห้องนอน1ห้องน้ำ
ก็คุณจะขายกี่บาทครับคุณนิกกี้ขายกี่บาท
มึงขายกี่บาท
ส่วนตัวผมเหรอ
เพราะอันนี้ผมหุ้นกับเมาส์ แบ่งกันคนละครึ่งถ้า
เออ
FC ขาอื่น3 ล้านเลยได้
เออ
อยู่ปากซอยทองหล่อนะนี่คือวิวทองหล่อนะครับคอนโด3 ล้านมีที่ไหนอะ
ลองเช็คราคาใน
เดี๋ยว
เน็ตกันก่อนได้ว่ามันประมาณไหนแต่ว่าจริงๆก็อยู่ที่ประมาณ31
เดี๋ยวเช็คกันเลย
32อะไรเงี้ยแต่ว่าเราก็ขายถูกๆเพราะว่าถ้าแบบขายห้องนี้ได้แล้วผมก็จะได้มีทุนไปซื้อบ้านไง
เนี่ยราคาตลาดเฉลี่ยตอนนี้ตารางเมตรละ 125,143 บาทนะครับนี่คือราคาตลาดตอนนี้
ก็ คุณลองคูณ31ไปอ่ะก็
125143ไปตึงโอ้โห3.8 ล้าน
โอ้ 3.8 ล้านแล้วอ่ะในเน็ตนะคือแบบว่าที่เขาตีราคากันนะใช่คือเราขายเลย
แต่เศรษฐกิจไม่ดีไงช่วงเนี้ย
3 ล้านมันก็ราคาตก
ไอห้องแบบผมมาขายกัน7.6 ล้านเนี่ยเขาขายกัน3.2 ล้านครับ
3 ล้าน 2 3 ล้าน 3อะไรเงี้ยขายกันอยู่ประมาณนี้แต่ว่าเรา
3 ล้าน
ช่วยซื้อหน่อยนะครับเพราะว่าถ้าทุกคนซื้อไปแล้วเนี่ยผมจะได้มีเงินส่วนหนึ่งไปซื้อบ้านไงจริงไหมล่ะ
เพราะว่าห้องนี้ผมพูดกับเมาส์ห้องนี้ผมพูดกับเมาส์ถ้าเกิดขายได้3
คนละครึ่ง
ล้านน่ะผมก็จะได้แบ่งกับเมาส์มาคนละ1.5 ล้าน
ใช่คุณก็เอาไปแต่งบ้านผมก็เอาไปซื้อบ้าน
อ๋อแต่ก็ยังไม่ได้ใช้หนี้อะไรนะ ยังเหรอยัง
<laughs> ไถ่นาฬิกาคืนไถ่นาฬิกาคืน
อ๋อใช้หนี้เลย
ใช้นี่ดิ ไถ่นาฬิกาคืนผมก็จะได้มีนาฬิกาใส่แล้วก็ได้มีเงินไปซื้อบ้าน
โอเค มาโอเคใครที่อยากมีความฝันนะอยากมีคอนโดอยู่ตรงแบบเขาเรียกว่าปลายทองหล่อนะแต่ว่าเราก็บอกคุณว่าเป็นทองหล่อได้นะ31 ตารางเมตรนะครับเป็นห้องแบบ1ห้องนอน1ห้องน้ำ1ห้องนั่งเล่นนะครับ3 ล้านถ้วนนะครับ
ครับ
FC ขาอื่นนะครับก็ทักมาเลยนะครับเดี๋ยวเราขึ้นเบอร์ไว้ให้เบอร์ติดต่ออันนี้นะครับเดี๋ยวเรามาคิดว่าใช้เบอร์ใครลองมาคุยกันดูก่อนนะครับหรือว่าใครอยากเช่าปล่อยเช่านะปล่อยเช่านะ
ก็ได้นะปล่อยเช่าปล่อยเช่า
เดือน 13,000 พอ
อ่ะ13,000อ่ะเพราะว่าจริงๆแล้วเราปล่อยที่15,000โดยปกติแล้วนะ
13,000 แต่เศรษฐกิจไม่ดีตอนนี้
ใช่ตอนนี้ราคามันก็
ถ้าเป็น FC ขาอื่น 12,500
อ่ะ12,500อ่ะ
12,000เลยไหม
ฮะเอามา12,000ไป
FC ขาอื่นใครจะเช่า 12,000 แต่ถ้าเกิดเด็กที่อยากอยู่แถวนี้จริงๆ
โคตรถูกเลยถูกโคตรโคตร
DM มาได้ว่าหนูอยากเช่าเดี๋ยว ผมจะกันเอง
พิจารณาเป็นพิเศษ
พิจารณาพิเศษเดี๋ยวผมส่วนต่างผมไปเคลียร์มาเอง
<laughs>
ลองทักมาได้ทักมาได้นะครับใครอยากอยู่นะครับ
อ่ะ แถวนี้เดินทางสะดวก BTS อะไรก็อยู่ใกล้ MRT ก็อยู่ใกล้
แล้วคนที่อยู่ที่เนี่ยดีทุกคนนะแขกคนเก่าใช่ไหมมาอยู่ก็ตอนนี้เช่าปุ๊บมีเงินซื้อบ้านแล้วนะ
ใช่ไหมใช่ใช่ใช่
เห็นไหมล่ะ แล้วจรรยาบรรณนี่คือจรรยาบรรณเจ้าของคือเขาลืมกระเป๋าหลุยไว้ ใบหนึ่ง 4-5 หมื่นเนี่ยแล้วก็เอาไปคืนเขาเนี่ย
ใช่ อยู่แล้วเจริญรุ่งเรืองทุกคน
เจริญรุ่งเรือง
ครับ
ดูไอ้เมาส์เป็นตัวอย่างเลย
<laughs>
ใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมนะครับกดไลค์ด้วยนะครับคอมเมนต์แล้วก็
ครับ
พิมพ์มาได้นะครับว่าใครอยากเช่าใครอยากซื้อหรือว่าแนะนำให้ผมเก็บไว้ดีหรือว่าขายดีเพราะไม่กี่เดือนผมก็ต้องย้ายเข้าไปอยู่บ้านละ
แต่บอกเลยว่าถ้าใครที่มาซื้อที่นี่นะครับปล่อยเช่าแบบง่ายมากๆเพราะว่าเราแทบจะไม่เคยขาดคนเช่าเลย
ไม่เคยเลย
ไม่เคยเลยขาดอย่างมากก็เดือนนึง
มีคนเช่ามาตลอดนี่เพิ่งมาขาดเนี่ยครั้งแรกเนี่ยเขาเพิ่งคืนห้องกี่วันวะ3
ใช่ใช่
วัน
3-4 วันเนี่ย
3-4 วันเอง
ไม่ถึงอาทิตย์
ยังไม่ได้บอกประกาศให้ใครมาเช่าต่อเลย
ใช่ใช่
วัยรุ่นนะครับใครอยากอยู่นะโอเคเดี๋ยวเราเอากระเป๋าไปฝากให้คุณ อันนี้ฝากไว้ให้ห้อง183นะครับ ครับแต่เขาเอาครับ ผมครับเดี๋ยวพี่สะพายเล่นก่อนก็ได้ ไปเดี๋ยวส่งทีมงานเลย บ๊ายบาย
อ้าว
ท้ายคลิปมาแม่มาหานี่คือมาหาลูกหรือว่ามาทำอะไร
มาเอากระเป๋าโค้ช
ระหว่างกระเป๋ากับไนล่าเนี่ย วางอันไหนก่อน
โอ้โหเมา มึงไปถามอะไรแบบซื่อบื้อแม่เขาเลี้ยงไนล่ามา6 ปี
เออ
เขารักมากไนล่าแล้วก็ไนล่าก็รักแม่มากกว่าผมอีกอ่ะแม่
เหรอ เออ
อ๋อแม่เขารักไนล่ามากเลยนะ
วางให้ไอ้เมาส์ดูดิ
เอาลูกอ่ะ ไม่ได้เดี๋ยวมันตกไง ก็ต้องวางหมาก่อน เดี๋ยวหมามันตกขาหักขาหักขาหัก
โชว์หน่อยโชว์กระเป๋าหน่อย
โชว์หน่อยโชว์หน่อย
2 สิงหาไงมันแม่
อ๋อวันแม่12 สิงหาแต่17 กันยาวันเกิดนะจ๊ะ
ฮะ
ยังไม่ถึงเลย
สิงหากันยา
ทวงมันเกิดของมันเกิดตั้งแต่เดือนมกรา
กลัวลืมโอ้สวยจังนิกกี้ชอบชอบ
ไหนนะโชว์ใกล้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 สิคุณแม่
เออที่แม่ชอบสี่เหลี่ยมเป็นคนตรงๆไง
โอ้ยสวยดูเข้ากับแม่มาก
สวยสวยมากสวยมากสวยมาก
สวยมากสวยมาก
สวยมากนิกกี้แม่ตาถึงเนาะ
เขาเลือกเองอันนี้
เออเลือกเองเลือกเองเลือกในแคตตาล็อกด้วยนะแล้วไม่รู้เลยว่าไซส์อะไรนะหมาเรียกแล้วไหนอะเบื้องหลังอะ
เงินเดือนก็ไม่ต้องนะเพราะได้กระเป๋าแล้ว
หัน
โอ้ยคนละเรื่องเงินเดือนกับกระเป๋า
หน้าดิ
โอ้ตังค์ก็เพิ่งได้ไปคลิปที่ให้ตังค์ไปตังค์ก็เอาเงินเดือนก็เอาอีกนี่ไนล่าเขามีลูกค้าแล้วนะครับเหรอใช่ครับลูกค้าซื้อไนล่านะครับ
เหรอ
จริงเหรอเท่าไหร่
ลูกค้าซื้อนี่คือซื้อใน
ซื้อคลิปเลยซื้อคลิป YouTube
เท่าไหร่เท่าไหร่
ใช่เหรอ YouTube เหรอ
ใช่
ยี่ห้ออะไร
รอยัลคานินไงซื้อไนล่า
อ้าวแล้ว
สุดยอด
พี่ชุนน่ะอยู่ยังไง
แมวมึงอะมีลูกค้ายัง
ก็นี่ไงก็มึงก็บอกสิพ่วงแมวไปด้วยสิราคาถูกๆช่
พี่ชุนก็กินเออพี่ชุนก็กิน
อะไรวะ
อง mousenatcha ราคาถูกๆถ้า
ไนล่ามาถ่ายมึงมาถ่ายดูดิมาขอ
พ
มาไหว้ขอผมมีแมวด้วยครับ
แล้วก็ขอกันนะ
าป๊อกมาพาป๊อกเพื่อนรักมาเออแล้วทำไมอ่ะทำไมได้แต่
มีแมวนะ
เอา
เนี่ย ฮะ
ฮะ
ฮะ ฮะ
อะไรอะ
นี่เขาดังไง
ก็แปลว่านี่ดังกว่านะ
ดังแล้วเขาจะคนตาม
เขาดังสิ
เออของเธอแมว10 ตัวยังไม่ดังเท่าหมาตัวเดียวเลี้ยงยังไง
เขาคนตาม YouTube เป็นหมื่นน่ะใช่ไหม
คนตามไอจีก็เป็นหมื่น
เออ
ใช่ใช่คนตาม IG เป็นหมื่นน่ะ
ขนาดเพิ่งสร้างนะถ้าตอนแก่แล้วนะ
แล้วแมวเธอ10 ตัวทำไมสู้หมาตัวเดียวก็ไม่ได้
ก็ยังไม่เห็นเหรอคลิปที่ผมลงไปอ่ะมันนอนอย่างเดียวเห็นมั้ยล่ะลูกชายอ่ะ ลูกชายมัน
<laughs>
ลิ้นอย่างงี้ไหมอ่ะไปหอมลูกชายมันตบเอาเนี่ย
เออมันตบ
เนี่ยลองหอมเนี่ย
นี่หอมนมหอมนม นี่หอมนมชอบ
มันตบจริงๆนะมันตบจริงๆนะ
ไป หอมนมหอมนมเลย
กดไลค์กดแอร์กดตะไคร้ <laughs> กดตะไคร้ให้ยายด้วยนะจ๊ะ
กดแชร์กดแชร์ กด <laughs> ไปแล้วครับบ๊ายบายครับ
bye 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 bye